ตีแล้วมีอาการ top ครับนะครับตีแล้วมีอาการ top ครับนะครับมาดูนะครับแล้วเราจะขึ้น backswing ขึ้นไป downswing มาปุ๊บเฮ้ย top เว้ยเฮ้ย top เว้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยดูนะครับยืนปุ๊บขึ้นมาปุ๊บ backswing ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ top เว้ยนะครับอาการ top เนี่ยให้เรามาคิดแล้วว่าเฮ้ย top มันเกิดจากอะไรวะเราเช็คตัวเองได้แล้วนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้ไงว่าเฮ้ยถ้าเราตี top เนี่ยมันจะเช็คกับตัวเองเช็คได้ยังไง และจะต้องเช็คยังไงบ้างปรากฏว่าไงครับปรากฏว่าถ้าเราตีปุ๊บเนี่ยถ้าตีเหล็กปุ๊บเนี่ยและมีอาการ top ให้เราคิดออกมาก่อนเลยว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆหนึ่งอย่างที่เรารู้ก็คือการที่เราตี top ปุ๊บเนี่ยนะฮะเกิดจากการที่เราถ่ายน้ำหนักเร็วเกินไปเราทำหนักเราถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าซ้ายเร็วเกินไป แล้วเมื่อถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าซ้ายเร็วเกินไปปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับก็ทำให้เราตีและ top ไงครับตีหัวลูกไงครับยืนปุ๊บขึ้น backswing ขึ้นมาปุ๊บ downswing ปุ๊บเห็นไหมครับ top เพราะว่าเกิดจากการที่เราถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายซ้ายเร็วเกินไปอ้าวแล้วทำยังไงอะนะครับทำยังไงถึงจะให้มันพอเหมาะพอเจาะปรากฏว่าไงครับปรากฏว่านักกอล์ฟก็จะมาถ่ายน้ำหนักให้มันช้าลงปรากฏว่าถ่ายน้ำหนักช้าลงอะไรเกิดขึ้นครับหลังลูกเลยครับพอถ่ายน้ำหนักช้าไปก็หลังลูกถ่ายน้ำหนักเร็วไปแม่งก็ top เห็นไหมครับหาความพอดีลำบากไหมฮะนะครับเราต้องมีจังหวะก็เรียกว่า tempo เราต้องมีตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่มี tempo นั่นแหละครับก็คือการที่เราจะหาทิศทางแล้วก็จะหาวิธีการที่จะตีและให้มันแม่นลูกลำบากครับหาหาทิศทางและหาให้มันแม่นลูกลำบากครับอ่าละครับปรากฏว่าไงฮะถ่ายน้ำหนักเร็วไปลูก top ถ่ายน้ำหนักช้าไปหลังลูกอ่ะละครับเราก็ต้องมาดูดิครับว่าให้จังหวะไหนนะครับจังหวะไหนให้มันพอดีเราก็ต้องขึ้นละหา timing หา tempo ของเราละหนึ่งสองปังเฮ้ยยังเร็วไปหน่อยเว้ยอ่าเห็นไหมฮะลูก top ออกไปหน่อยยังเร็วไปหน่อยเว้ยนะครับหาจังหวะหน่อยยืนปุ๊บขึ้นปุ๊บหนึ่งสองเอ้ยแม่งหลังลูกไฟแลบเลยเห็นไหมครับเนี่ยฮะเราต้องหาช่องไฟตรงนี้ให้ได้ต้องหาช่องไฟตรงนี้ให้ได้ถ้าเราหาช่องไฟตรงนี้ไม่เจอเนี่ยเท่ากับว่าเราก็จะตีหลังลูกทีหนึ่ง top ทีหนึ่งหลังลูกทีหนึ่ง top ทีหนึ่งเพราะไม่รู้ว่ามันจะต้องลงไปจังหวะไหนเอาละครับพอเราเริ่มรู้นะครับเริ่มรู้เสร็จปุ๊บอ่านแล้วก็ยืนใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นปุ๊บหนึ่งสองปังเฮ้ยดีขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ยดีขึ้นแล้วเว้ยจากการนับ tempo ของเราเองนี่หว่าเออเอาละโอเคค่อยๆหาช่องไฟไปนะครับยืนปุ๊บอ่ะขึ้นหนึ่งสองปังเฮ้ยเริ่มแม่นขึ้นแล้วเว้ยเริ่มแม่นขึ้นแล้วเริ่มโดนเต็มลูกมากขึ้นแล้วจากการหาช่องไฟในการขึ้นและลงนั่นหมายถึงว่าอะไรครับนั่นหมายถึงว่าตอนขึ้นเราสองตอนลงหนึ่งขึ้นสองลงหนึ่งขึ้นสองลงหนึ่งขึ้นสองลงหนึ่งต้องหาจังหวะให้ได้ครับเพราะไม่งั้นถ้าเราหาจังหวะไม่ได้เราจะเบื่อแล้วก็ตีหลังลูกแล้วก็ตี top อยู่ตลอดเวลานะครับเอาละครับแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆฝึกซ้อมจับไม้เสร็จปุ๊บไม่ต้องเกร็งอะไรมากมายครับนะครับจับนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางให้กระชับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บทั้งสองข้างเอาละครับเข้ามาดูปุ๊บแล้วก็มีการหนึ่งสอง top ปังเอาละลูกเดินตรงดีใช้ได้เลยนะครับยืนปุ๊บเห็นไหมครับขึ้นหนึ่งสองปังเห็นไหมฮะหนึ่งสองปั้งหนึ่งสองปั้งมันจะได้จังหวะในการถ่ายน้ำหนักครับทำไมงั้นเนี่ยนะครับเราไม่นับเนี่ยนะครับแล้วเราไม่มีช่องไฟที่ดีพอเนี่ย มันก็จะ top ก็คือถ่ายน้ำหนักเร็วเกินไปเดินไปข้างหน้าเร็วเกินไปพอเสร็จปุ๊บพอข้างหน้าเร็วเกินปุ๊บให้แม่ง top อ้าวโอเคเราให้แม่งช้าลงพอช้าลงแม่งหลังลูกเราสร้างช่องไฟสร้างจังหวะของเราเองพอเราสร้างช่องไฟสร้างจังหวะของเราเองได้แล้วปรากฏว่าการ smooth ของสวิงมันก็จะมาหาเราละนะครับยืนปุ๊บขึ้นปุ๊บหนึ่งสองปังโอ้โหเฮ้ยเริ่มแน่นขึ้นเว้ยเริ่มแน่นขึ้นเว้ยเอาละนับต่อนะครับนับต่อเลยจังหวะสองขึ้นสองลงหนึ่งขึ้นสองลงหนึ่งหนึ่งสองปังเอาละเฮ้ยลวดลายได้แล้วเว้ยเอาละเห็นไหมมันเริ่มกระชับมากขึ้นสวิงมีเป้าหมายมากขึ้นเริ่มมีความแม่นกับสวิงมากขึ้นเห็นไหมครับจากการนับของเราเนี่ยนะครับตรงนี้นะเราอย่าไปมองข้ามมันนะครับเราไปมองข้ามมันเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตีแล้วมีจังหวะที่ดีได้